สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้วันศุกร์ที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่องน้องพิงเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่านะครับ แต่ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่าน ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับเป็นช่องสำหรับหาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับบ่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ สนับสนุนการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เป็นแนวทางสำหรับซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เรามาเบิ่งอาจารย์ท่านแรกกันครับ อาจารย์ลาวนะครับ อาจารย์ลาวให้สามตัวบน ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์ห้า มีแต่เลขไอ้นั่นเลยนะครับนี่ ศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์หกศูนย์ ห้าศูนย์ห้า สองตัวบนล่างให้ห้าศูนย์กับหกศูนย์นะครับ อย่าลืมกลับนะครับ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก อาจารย์ลาว แคปหน้าจอครับ แคปไว้เบื้องก่อนก็ได้ครับว่าอาจารย์ท่านใดเล่ามันแม่นจังซี่เลขลับวงในนะครับ เลขลับวงใน อันนี้เข้าสี่ห้างวดแล้วนะครับ ปกติจะมีสามตัวแต่งวดนี้ให้สองตัวไปก่อนนะครับ มีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสาม เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสาม นะครับ เลขลับวงใน เดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวจะตามให้อีกทีนึงนะครับ เลขลับวงในมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสาม แคปหน้าจอครับต่อไป เลขอาจารย์ไทยนะครับ เลขอาจารย์ไทยให้วิ่งบนศูนย์ สามตัวบน เก้าศูนย์สอง สองตัวบนให้ศูนย์สอง ล่างให้วิ่งเจ็ดนะครับ สองตัวล่างให้สี่เจ็ด แคปหน้าจอนะครับไปแบบเร็วๆเลย โอเค ต่อไป เลขเด่นบนล่างนะครับ สิบสอง คู่ งวดที่แล้วเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ งวดนี้ดูกันเลขเด่นบนล่างมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกแปด หกเก้า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด เลขเด่นวงใน มีกับเหมือนเลขลับไหมครับ เลขลับที่ว่าเข้าทุกงวด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เก้าสาม มีเก้าสามนะครับ แต่เก้าสามดังมาก เก้าสามดังมากนะครับ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า ไม่มีนะครับ มีเก้าสามแต่ดังมาก เลขเด่นบนล่างนะครับ ซื้อบนล่าง สิบสอง คู่ แคปหน้าจอได้ครับ อย่าลืมนะครับ เลขเด่นบนล่างมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า เก้าแปด หกหนึ่ง หกศูนย์ หกแปด หกเก้า สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามแปด นะครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์เซียนล่างนะครับ เลขอาจารย์เซียนล่าง ให้ล่างอย่างเดียวเลยนะครับ เซียนล่าง เด่นล่าง เด่นล่างมีสี่ มีห้า มีศูนย์ เด่นล่างมีสี่ มีห้า มีศูนย์นะครับ สองตัวล่างก็จะมีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสอง สองตัวล่างก็มีห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสองนะครับ ถ้ามีไหมหลักห้า หลักห้าไม่มีเลย วันนี้จะไปยังไง แคปหน้าจอครับ เมื่อกี้อาจารย์ สามเก้า เจ็ดแปด เก้า ไม่มี ต่อไปนะครับ เลขอาจารย์สมัยนะครับ เลขอาจารย์สมัย ให้บนล่างนะครับ งวดที่แล้วเข้าสามศูนย์ เข้าศูนย์สามนะครับ งวดนี้เลขอาจารย์สมัยให้บนล่างให้ หกสี่ หกสอง แปดเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าเจ็ด มีนะครับ เก้าเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า มีนะครับ กับเลข เลขลับวงใน เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เลขอาจารย์สมัยนะครับ แคปหน้าจอครับ เลขอาจารย์แต่ละท่านก็จะมา ประมาณนี้นะครับ แต่ที่ดังๆก็จะมี เก้าสาม นะครับ ที่ดังหน่อย อย่าลืมนะครับ เลขลับวงในนี้เข้ามาสามงวดแล้วนะครับ เลขลับวงใน เจ็ดแปด แปดเจ็ด เจ็ดแปด เก้าเจ็ด เจ็ดเก้า เก้าสาม ไม่มีนะครับ ใครผู้ใดสิเอาเลข เก้าสาม ไปเสี่ยงอะครับ ฝันดีบ่ครับ กันฝันดี ทักมาบอกเนี่ยเด้อครับ ผู้ใดฝันฝันดีทักมาบอกได้เลยครับ อ่ะ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุน ให้ความเมตตาในการกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลงก็เป็นแค่แนวทางในการ หาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านนะครับ เป็นแนวทางในการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการให้เข้ากลุ่มหรือใดๆทั้งสิ้น อย่าไปหลงเชื่อด้วยครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอบคุณครับ